การแข่งขันจักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 สนามที่ 2 เมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่สนาม BMX ภายในสวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกของบริษัท FBT ได้รับเกียรติจากนายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ร่วมกับเสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลเอกเชษฐาฐานะจาโร อดีตประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย อดีตนายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย อดีตผบ.ทบ.และประธานสภามวยไทยโลกให้เกียรติร่วมในพิธี นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายสมชายประเสริฐศิริพันธ์อดีตผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ อิฟมาและอดีตผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายวิรัต มีนชัยนันท์ประธานสภากรุงเทพมหานคร นายกมล นางปวีณาโชคไพบูลย์กิจ ประธานและรองประธานบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตติ้งกู๊ดจำกัด นายมนชัยโชคไพบูลย์กิจกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตติ้งกู๊ดจำกัด รวมทั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณขั้นแรกนะครับก็สนามกีฬากมลนะครับของคุณกมลและคุณปวีณานะครับ ซึ่งสนามกีฬานี่เป็นสนามกีฬาที่ได้รับมาตรฐานของโลกเลย ผมต้องขอบคุณนะครับ สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่ได้สร้างวันนี้นะครับ สร้างวันนี้ให้เกิดขึ้นได้ นะครับ ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ ท่านเดชาเหมกศรีนะครับ นายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้การจัดงานแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จ วันนี้ต้องภูมิใจนะครับ คนไทยนะครับ คนไทยก็สามารถ พัฒนาสนามได้มาตรฐานของโลกเรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาเด็กๆนะครับ ให้ มีทักษะที่จะไปแข่งขันทั่วโลกได้ วันนี้ก็ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานเปิด อยากให้ทุกคนมาเชียร์ลูกๆหลานๆเราครับ แล้วก็มารู้ว่ากีฬาจักรยาน BMX ไปถึงฝันได้ครับ
ด้านนายมนชัยโชคไพบูลย์กิจกล่าวว่า ขอขอบคุณสมาคมกีฬาจักรยานที่ได้ร่วมมือกับ FBT จัดการแข่งขันจักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทย และรายการนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ทาง FBT สร้างสนามแห่งนี้มาเพื่อให้ประเทศไทยได้มีสนามมาตรฐานระดับโลกให้นักกีฬาไทยได้ฝึกซ้อมและแข่งขัน โดยเฉพาะการเก็บแต้มเพื่อคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม 2024
เราสร้างสนามของ สวนกีฬากมลเนี่ย ด้วยเหตุผลที่ว่าเราอยากจะมี ที่ที่ มีสนามที่ได้มาตรฐานระดับโลกให้กับคนกรุงเทพได้มาฝึกซ้อมและก็แข่งขันนะครับ โดยการที่เรามีการแข่งขันที่สามารถมีแต้ม ที่จะ เอาไปใช้ในการคัดเลือก ตัวเข้า ถึงกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเป็นเรื่องที่เรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับนักกีฬาของไทย ผมหวังว่าจะทำให้นักกีฬาของไทยเราเนี่ย ได้แรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ส่งเสริมความสามารถของตัวเอง ขึ้นไป
ขอขอบคุณสนามกมลค่ะ ที่ได้สร้างสนามสวยๆ สนาม BMX ให้นักกีฬาและเด็กๆ ได้มาฝึกซ้อมและแข่งขัน เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศค่ะ
ทั้งนี้การแข่งขันจักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 สนามที่ 3 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-2 กรกฎาคม ที่สนาม BMX ภายในสวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอก กทม ซึ่งทางสมาคมได้ลงทะเบียนกับ UCI ให้เป็นรายการชิงแชมป์ประเทศไทยระดับ CN นักกีฬาที่ได้แชมป์ในรุ่นประชาชนชายหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชายหญิง และรุ่นเยาวชนชายหญิง จะได้สิทธิ์สวมเสื้อที่มีลายธงชาติไทยที่แขนซ้ายลงแข่งขันในรายการ UCI รับรองได้ทั่วโลกตลอดปี 2567 อีกด้วยค่ะ